วันนี้เราจะไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยที่แปลกประหลาดของจริง เบิกตาให้กว้างๆเข้าไว้ และอย่าไว้ใจใครเชียวล่ะ
Yeah.
ลองดูคนเหล่านี้สิ คนหนึ่งในจำนวนนี้ไม่ใช่นักเรียน คุณนึกออกไหมว่าเขาคือใคร ผู้หญิงชุดดำคนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ลองมองดูกระจกสิ ทั้งเธอและเงาสะท้อนของเธอกำลังเผชิญหน้ากับคุณ เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริงแน่นอน นักศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ไม่ได้มีชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์เลย ดูสิ ตอนนี้เป็นช่วงสอบกลางภาค และมีคนโกงข้อสอบ คุณช่วยอาจารย์หานักศึกษาที่ไม่ซื่อสัตย์คนนี้ได้ไหม เป็นผู้ชายคนนี้นี่เอง เขามีคำตอบเขียนไว้ที่แขนของเขา ด้วยความช่วยเหลือของคุณ อาจารย์จึงสามารถจับนักเรียนที่โกงได้ แต่เธอเป็นผู้หญิงใจดีและให้โอกาสชายคนนี้อีกครั้ง เขาต้องไขปริศนานี้เพื่อผ่านการสอบ คุณอยากมีใจช่วยนักเรียนที่น่าสงสารที่คุณเปิดโปงเองหรือไม่ โปรดจำไว้ว่าปริศนานี้ได้ท้าทายสมองของคนฉลาดมามากมายแล้ว แล้วก็มีเหตุผลที่ดีด้วย ตัวเลขที่หายไปในวงกลมที่สามคือ สองร้อยยี่สิบห้า ตัวเลขในวงกลมเหล่านี้ดูเหมือนสุ่มอย่างสมบูรณ์เมื่อมองดูครั้งแรก แต่ลองคำนวณเลขคณิตพื้นฐานเช่นการบวก การลบ และการคูณ และพยายามหารูปแบบดูซิ เราต้องปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ ดูวงกลมแรกและจับคู่สิ่งตรงกันข้าม คู่แรกได้เลข สิบเอ็ด ส่วนคู่ที่สอง เราต้องคำนวณความแตกต่างระหว่างตัวเลข นั่นคือ เก้า ขั้นต่อไปคือการหาความแตกต่างระหว่างผลลัพธ์ทั้งสอง และยกกำลังสองของตัวเลขนี้ เราจะได้ สี่ มาทำแบบเดียวกันกับวงกลมที่สองเพื่อให้แน่ใจว่าวิธีนี้เป็นรูปแบบที่ใช้ได้ผล และตอนนี้เรามาหาตัวเลขที่หายไปกัน ดังนั้น สองร้อยยี่สิบห้า จึงเป็นคำตอบ สอบเสร็จแล้วและนักเรียนกำลังฉลองกัน แต่ปาร์ตี้นี้ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจนัก มองไปรอบๆ มีคนที่ไม่ใช่คนในวิทยาลัยแห่งนี้แอบเข้ามาข้างใน คุณเห็นผู้บุกรุกคนนั้นไหม ดูสาวน้อยคนนี้สิ เท้าเธอไม่ได้แตะพื้นเลย เธอต้องเป็นผีแน่ๆ ในช่วงวันหยุดเหล่าสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติได้เข้ามาสิงสถิตอยู่ในวิทยาลัย และตอนนี้พวกมันก็กำลังหลอกหลอนเหล่านักศึกษาอยู่ แย่ไปกว่านั้น มีคนมากัดเพื่อนของคุณด้วย ใครเป็นแวมไพร์กัน ชายหนุ่มคนนี้สวมเสื้อยืดที่ดูเหมือนมีคราบเลือดติดอยู่ แต่จริงๆแล้วเป็นแค่ลายพิมพ์เท่านั้น ผู้หญิงคนนี้มีปุ่มกระเทียมห้อยเป็นสร้อยคอที่หน้าอก ดังนั้นเธอจึงไม่ใช่แวมไพร์ แต่ลองดูผู้ชายที่กำลังดื่มของเหลวสีแดงสิ ผมพนันได้เลยว่านั่นไม่ใช่น้ำผลไม้ เขาคือคนที่เราควรระวัง ลองนึกภาพว่าคุณกลับมาที่หอพักและพบว่าเพื่อนร่วมห้องของคุณหายไป อีกทั้งทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณดูน่าสงสัย
Uh-oh.
เช่นมีเสียงแปลกๆ มีกลิ่นแปลกๆ เพื่อนร่วมห้องของคุณกำลังซ่อนความลับอันเลวร้ายบางอย่างอยู่หรือเปล่า มองดูที่ท้องฟ้าสิ เห็นพระจันทร์เต็มดวงไหม ทีนี้ลองสังเกตผนังและพื้นห้องของคุณดู คุณจะสังเกตเห็นรอยขีดข่วนและก้อนขนตามจุดต่างๆ นั่นแหละคือคำตอบ เพื่อนร่วมห้องของคุณเป็นมนุษย์หมาป่า
Uh-oh.
หลังจากรู้ความลับของเพื่อนร่วมห้องแล้ว คุณก็รู้ว่าต้องเคลียร์สมองตัวเองสักที คุณจึงไปงานปาร์ตี้ริมสระน้ำตอนเช้า
Uh-oh.
ผู้คนต่างว่ายน้ำ เล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่แขกคนหนึ่งเป็นนางเงือก คุณเดาได้ไหมว่าเป็นใคร เด็กผู้หญิงคนนี้แกล้งทำเป็นนางเงือกโดยแต่งหน้าให้เข้ากับชุดด้วยซ้ำ ผู้ชายคนนี้สวมถุงมือพิเศษที่มีพังผืดระหว่างนิ้ว นางเงือกก็คือเด็กผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ห่างจากสระว่ายน้ำมากที่สุด เธอยังสวมเสื้อกันฝนอีกด้วย เพราะถ้าหยดน้ำเล็กๆสัมผัสผิวของเธอ เธอจะต้องมีหางกลับคืนมา ถึงเวลาต้องกลับไปโรงเรียนแล้ว แต่กลับพบว่าอาจารย์ของคุณคนหนึ่งถูกสิง คนนั้นคือใคร ชายคนนี้มีตาแดงและผมยุ่งเหยิง แต่ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเขานอนไม่พอ ผู้หญิงคนนี้มีผิวซีดผิดปกติ แต่เธอกำลังทรมานจากอาหารเป็นพิษ ลองดูพิซซ่าชิ้นที่อยู่ข้างๆเธอสิ มันดูไม่สดใหม่เลย ในขณะเดียวกัน ผู้ชายทางด้านขวามีเงาสองอันแทนที่จะเป็นหนึ่งอัน เขาคงถูกสิงอย่างแน่นอน เอาล่ะ ทีนี้มาดูเรื่องที่เหนือธรรมชาติน้อยกว่าหน่อยแต่ก็ยังไม่ยากเกินไป ลองนึกภาพว่าคุณต้องเทขวดนมและขวดน้ำลงในชาม แต่แน่นอนว่ามีหลายเงื่อนไข คุณต้องมองเห็นขอบเขตระหว่างนมกับน้ำได้ คุณต้องแยกนมออกจากน้ำได้ และสุดท้าย คุณไม่สามารถใช้ตัวคั่นใดๆได้เพื่อแยกของเหลวทั้งสองชนิดออกจากกันได้ คุณจะทำแบบนั้นได้อย่างไร สิ่งที่คุณต้องทำคือเทน้ำลงในชามก่อนแล้วแช่แข็ง ตอนนี้ก็เหลือเพียงแต่เติมนมเท่านั้น ในเมืองมีผู้ที่ชอบเล่นเกมทายปัญหาและปริศนา ผู้คน สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ระบุหมายเลขโทรศัพท์ของตนไว้ในรายการ ดังนั้น หากเราสุ่มเลือกคน สี่สิบ คนจากสมุดโทรศัพท์ จะมีกี่คนที่ไม่ได้ระบุหมายเลขโทรศัพท์ของตน คำตอบคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณจะเห็นว่าหากหมายเลขโทรศัพท์ของทั้ง สี่สิบ คนนี้อยู่ในสมุดโทรศัพท์ ก็แสดงว่ามีการระบุไว้แล้วตามค่าเริ่มต้น เดวิดเชิญเพื่อนเจ็ดคนไปงานวันเกิดเขา พวกเขาเอาเค้กก้อนโตมาด้วย แต่พวกเขาไม่สามารถกินเค้กได้ถ้าไม่ได้แบ่งปันแปดชิ้นเท่าๆกัน โดยตัดเพียงสามครั้ง โชคดีที่พวกเขาทำได้และเพลิดเพลินกับขนมได้ คุณจะทำแบบเดียวกันได้ไหม
Uh-oh.
หากต้องการทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ คุณต้องทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นแรกให้ตัดเค้กตามเส้นผ่านศูนย์กลางผ่านจุดกึ่งกลาง จากนั้นให้ตัดเค้กตามแนวนอน ตอนนี้คุณมีเค้กสี่ชิ้นที่เท่ากันแล้ว และสุดท้ายให้ตัดเค้กตามเส้นผ่านศูนย์กลางที่ตั้งฉากกับชั้นแรก เท่านี้ก็เสร็จแล้ว เค้กแปดชิ้นที่เท่ากันและตัดเพียงสามครั้ง ลองดูผู้ชายคนนั้นสิ เพื่อนของเขาคนหนึ่งเล่นตลกกับเขาด้วยถังสี มองไปที่คนอื่นๆที่เหลือให้ดี แล้วพยายามหาดูหน่อยว่าคนคนนั้นคือใคร เป็นลุคแน่นอน ดูกางเกงของเขาสิ มีรอยสีอยู่ตรงนั้น ดูสาวๆพวกนี้สิ พวกเธออยู่ในห้องใต้ดินที่มืดมิด ถูกมัดด้วยเชือก ใครจะหนีออกมาได้เป็นคนแรก มีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้หญิงคนแรก เธอมีเล็บที่ยาวและสวยงาม เธอต้องมีตะไบไว้ดูแลเล็บอย่างแน่นอน มันสามารถช่วยตัดเชือกให้เธอได้ เกิดการโจรกรรมบนรถไฟ และมีคนหนึ่งซ่อนของที่ขโมยมาเอาไว้ ใครคือคนร้าย เป็นผู้หญิงคนนี้ เธอแค่แกล้งทำเป็นว่าท้อง ท้องของเธอมีรูปร่างแปลกประหลาด เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างน่าสงสัย ตำรวจตามหาใครมาสองวันแล้ว ชายคนนี้ไปเดินป่าและไม่กลับมาอีกเลย ในที่สุดเขาก็ถูกพบ มีคนตีหัวเขาและปล่อยให้เขานอนอยู่ในพุ่มไม้ ใครพูดได้เพียงว่า เพื่อน แล้วหมดสติ เจ้าหน้าที่ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้สามคน ทั้งหมดเป็นเพื่อนของใคร เซคารีบอกว่าเขาใช้เวลาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาในการทำงานเพื่อเตรียมตัวสำหรับการประชุม เจอร์มี่บอกนักสืบว่าเขาข้อเท้าพลิกและนอนอยู่บนเตียงมาสี่วันแล้ว และบิลลี่อธิบายว่าเขาไปนิวยอร์กมา ชายคนนั้นยังแสดงบัตรโดยสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูด้วย ใครคือผู้ที่ต้องรับผิดชอบต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับใคร บิลลี่แสดงบัตรโดยสารเพียงใบเดียวให้ตำรวจดู นั่นคือจากชิคาโกไปนิวยอร์ก แล้วเขากลับมาจากนิวยอร์กได้ยังไง เรื่องราวของเขาฟังดูน่าสงสัย จอร์แดนมาสัมภาษณ์งานสายมาก แต่เมื่อเขาขับรถไปถึงอาคารสำนักงาน เขากลับพบว่าไม่มีที่จอดรถฟรี เขาจึงตัดสินใจจอดรถไว้ไกลจากทางเข้าเล็กน้อย แม้ว่าจะมีรถอีกหลายคันในบริเวณนั้น แต่ห้ามจอดรถที่นั่น โชคดีที่จอร์แดนคิดไอเดียขึ้นมาได้และไม่โดนปรับ เขาทำได้ยังไง เขาหยิบใบสั่งจอดรถของรถคันอื่นมาติดไว้ที่กระจกหน้ารถ ให้ดูเหมือนว่าเขาถูกปรับไปแล้ว